ท่องโลก สิบบวกหนึ่ง ASEAN ท่องโลก สิบบวกหนึ่ง ASEAN ว้า นี่มันสายแล้วนี่นะอุ้ย
แหม ตื่นสายชนะตะวัน เนซ่ากำลังจะเข้าไปตามอยู่พอดีเลย
<laughs> ขอโทษทีครับ เมื่อคืนน่ะตะวันฝันร้ายนิดหน่อยอะเจอทั้งเจ้าจอมโจร ทั้งทริกกี้ เล่นเอาสะดุ้งตื่นกลางดึก ก็เลยนอนน้อยไปหน่อยอะ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยจะเดินทางกับเนซ่าไหวหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยไม่มีปัญหา ตะวันน่ะพร้อมผจญภัยกับเนซ่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว
งั้นประเทศที่เนซ่าจะพาตะวันไปวันนี้ก็คือทาดา ประเทศพม่ายังไงล่ะ
ว้าว จริงเหรอเนซ่า ตะวันน่ะอยากไปเที่ยวพม่ามานานแล้วอะคราวนี้จะได้ไปจริงๆสักทีอะอุ้ยต้องสนุกแน่ๆเลยอะ
<laughs> งั้นก็ไปกันเลย
ท่องโลก สิบบวกหนึ่ง ASEAN โอ้โห อุ้ยเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยเนซ่า
อ๋อ หน้าอนุสาวรีย์สามมหากษัตริย์ ในเมืองเนปิดอว์เมืองหลวงของประเทศพม่ายังไงล่ะ
ว้าว อุ๊ย แต่เอ๊ะตะวันจำได้ว่าเมืองหลวงของพม่าเนี่ยคือเมืองย่างกุ้งไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ นั่นมันเมื่อก่อน พม่าน่ะย้ายเมืองหลวงจากเมืองย่างกุ้งมาเมืองเนปิดอว์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว ตะวันเนี่ยตกข่าวจังเลยนะ อ๋อ
แย่จังเลยนะเราเนี่ย ว่าแต่อนุสาวรีย์สามมหากษัตริย์เนี่ยเป็นใครกันบ้างเหรอครับเนซ่า
อ๋อ ก็มีพระเจ้าอโนรธามังช่อ ปฐมกษัตริย์ของพม่า พระเจ้าบุเรงนองที่รู้จักกันในชื่อผู้ชนะสิบทิศ ส่วนองค์สุดท้ายก็คือ พระเจ้าอลองพญา ผู้ทรงขับไล่และยึดครองอาณาจักรมอญที่เป็นศัตรูกับพม่ามานานได้สำเร็จยังไงล่ะ
อ๋อ พระเจ้าบุเรงนองที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา แล้วก็พาสมเด็จพระนเรศวรตอนที่ยังทรงพระเยาว์ไปอยู่ที่พม่า องค์นี้นี่เองอะ
ใช่แล้ว องค์กลางนั่นแหละ ที่เรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็จำได้เลยนะตะวัน ที่เรื่องปัจจุบันแล้วก็ตกข่าวตลอด <laughs> เอาล่ะ ทีเนี้ยเรารีบไปหาบันทึกข้อมูลกันเถอะ ตะวันน่ะจะได้ทันข่าวบ้างยังไงล่ะ
แหม ทับถมกันจังเลยนะครับเนซ่า
ประเทศพม่า หรือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีพื้นที่ถึง หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดกับประเทศจีน ทิศตะวันตกติดกับประเทศอินเดียและก็บังกลาเทศ ทิศตะวันออกติดกับประเทศไทยกับลาว ส่วนทิศใต้ติดอ่าวเบงกอลกับทะเลอันดามัน
โอ้โห มีพื้นที่มากกว่าไทยอีกเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ พม่านะ มีพื้นที่มากกว่าประเทศไทย และเวลาของพม่าก็ช้ากว่าไทยแค่ สามสิบ นาทีเองนะ ประเทศพม่านั้นตั้งอยู่ในเขตมรสุมเมืองร้อน มีสามฤดู คือ ฤดูร้อน ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูฝน โดยตอนบนของประเทศมีลักษณะร้อนและแห้งแล้ง เพราะอยู่ในบริเวณเขตเงาฝน มีเทือกเขาสูงจำนวนมากคอยกั้นลมมรสุม ส่วนตอนล่างของประเทศจะมีลมมรสุมพัดผ่าน ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์กว่าตอนบน
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับบันทึกข้อมูลกันล่ะครับเนี่ยเนซ่า
อุ้ยเนซ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ยังไงก็รีบตามไปก่อนนะครับ เร็วเข้าเนซ่า
อืม เป็นฝีมือนายเองเหรอทริกกี้
ใช่แล้ว <laughs> คอมมารีบๆมารับฉันเร็วๆสิ
เอ้านี่เด็กๆพวกนั้นน่ะห้ามใส่รองเท้าเข้ามานะไม่รู้กันเลยหรือยังไง
อึ๊บฮึบสำเร็จแล้ว
เฮ้ย เอาคืนมานะ
เนซ่าตอนนี้แหละใช้เครื่องวาร์ปหนีกันเลย
อือ น้อยแน่คิดจะหนีฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกจ้า
ท่องโลกสิบบวกหนึ่ง ASEAN อุ้ยหวุดหวิดไปแล้วเรา ดูท่าหมอนั่นน่ะจะไม่เลิกราเอาเลยสินะครับเนี่ยแต่เอ๊ะตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยเนซ่า
อ๋อ อาคารรัฐสภาของพม่ายังไงล่ะ
โอ้โห อะไรจะใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเนซ่าขอติดต่อคอมมี่ก่อนนะ คอมมี่ ตอนเนี้ยเนซ่ากับตะวันอยู่ที่อาคารรัฐสภานะ ช่วยมารับทีสิ
อาคารรัฐสภาเหรอ งั้นก็พอดีนะสิ มีบันทึกข้อมูลอยู่แถวๆนั้นด้วย
อืม โอเค ไว้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง เรารีบหาบันทึกข้อมูลให้เจอก่อนทริกกี้จะมาถึงกันเถอะนะตะวัน
อืมฮะเจอแล้วนั่นไงเนซ่าเปิดดูสิ
อืม ในสมัยโบราณ ชาวพม่าปกครองประเทศด้วยระบบกษัตริย์ และสามารถแผ่ขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างใหญ่ ครอบคลุมอาณาจักรรอบๆ ในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายแห่งด้วยกัน
ตะวันจำได้ด้วยนะครับว่ากรุงศรีอยุธยาเคยเป็นเมืองขึ้นของพม่าตั้งสองครั้งแน่ครั้งแรกในสมัยพระเจ้าบุเรงนองปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง กับอีกครั้งก็คือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ในสมัยพระเจ้ามังระ
พอถึงยุคล่าอาณานิคม พม่าต้องทำสงครามกับประเทศอังกฤษ เพื่อปกป้องเอกราชของประเทศถึงสามครั้ง แต่ก็ประสบความพ่ายแพ้ จึงตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เป็นอันสิ้นสุดระบอบการปกครองแบบกษัตริย์อันยาวนานของพม่าลง จนกระทั่งอังกฤษได้มอบเอกราชคืนให้พม่าอย่างสมบูรณ์ในวันที่ สี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันพม่าปกครองประเทศด้วยระบอบเผด็จการทหาร มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลยังไงล่ะ
อืมดูก็คล้ายๆประเทศเวียดนามที่เราเพิ่งไปมาคราวก่อนเลยนะครับเนี่ย
อืม ใช่แล้ว แต่ว่าพม่าแบ่งเขตการปกครองออกเป็นเจ็ดเขตเจ็ดรัฐ อย่างที่คุ้นๆกันก็เช่น เขตตะนาวศรี เขตมันดาเล เขตย่างกุ้งเป็นต้น ส่วนรัฐก็อย่าง รัฐกะฉิ่น รัฐฉาน รัฐกะเหรี่ยงยังไงล่ะ ส่วนเมืองหลวงเนปิดอร์ก็อยู่ในเขตมันดาเลนี่เองค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอะ
ฮะ คอมมี่มาพอดีเลย เรารีบไปก่อนทริกกี้จะมาถึงกันเถอะ
อืมนั่นสิ ว้าว ที่ไหนกันเนี่ยเนซ่า
ก็ที่ศาลาว่าการเมืองย่างกุ้งยังไงล่ะ คอมมี่บอกว่ามีบันทึกอยู่แถวนี้แหละ
หืมศาลาว่าการงั้นเหรอ อืม เนซ่า คนพม่าใช้ภาษาอะไรกันเหรอครับ
คนพม่าน่ะมีภาษาพม่าเป็นของตัวเองเป็นภาษาราชการ นอกจากนี้ยังมีภาษาพื้นเมืองที่นิยมใช้กันในหลายประเทศอีกหลายภาษาเลยนะ
งั้นเนซ่าช่วยสอนภาษาพม่าง่ายๆให้ตะวันหน่อยสิครับ
หืมทำไมล่ะตะวัน
แถวบ้านตะวันอ่ะมีคนพม่าอยู่ด้วยอ่ะ ตะวันก็เลยอยากรู้คำง่ายๆไว้ทักทายกันไงครับ
ฮะได้เลย แต่เนซ่าอาจจะออกเสียงไม่ค่อยชัดนะ มิงคลาบาคีมเบีย สวัสดีครับ
มิงคลาบาคีเมีย สวัสดีครับ
มิงคลาบาชิน สวัสดีค่ะ
มิงคลาบาชิน สวัสดีค่ะ
เนเกาบาดาลา แปลว่าสบายดีไหม
เนเกาบาดาลา แปลว่าสบายดีไหม
ฮกเก แปลว่าใช่
ฮกเก แปลว่าใช่
มะฮกผูแปลว่าไม่ใช่
มฮกพูแปลว่าไม่ใช่
เจซูเดมบาเด แปลว่าขอบคุณ
เจซูเดมบาเด แปลว่าขอบคุณ
ตัวเมโนแปลว่าไปแล้วนะ
ตัวเมหนอ แปลว่าไปแล้วนะ โอเค โอเค จำได้แล้วล่ะ ไว้ตะวันลองไปพูดดูสักหน่อยดีกว่า
ใช่เลย ภาษาเนี่ยต้องใช้เยอะๆนะถึงจะจำได้
ท่องโลก สิบบวกหนึ่ง ASEAN เอ๊ะ นั่นธงอะไรเหรอครับเนซ่า ตะวันไม่เคยเห็นเลยอะ
อืม ตะวันละก็ นั่นก็ธงของประเทศพม่ายังไงล่ะ พอดีว่าพม่านะ เพิ่งจะประกาศใช้ธงแบบใหม่เมื่อไม่นานมานี้เอง
โอ้ยอุ้ยเจ็บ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 อะไรเนี่ย หือบันทึกข้อมูลของเนซ่านี่ หล่นมาจากไหนกันล่ะเนี่ย
อืม สงสัยนกคงเอาขึ้นไปบนรังของมันด้วยละมั้ง เป็นอะไรมากไหมตะวัน
อืม ไม่เป็นอะไรมากหรอก เปิดดูกันเถอะ
พม่าเริ่มใช้ธงแบบใหม่เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยพื้นธงประกอบด้วยแถบสีเหลือง สีเขียว และสีแดง มีรูปดาวสีขาวห้าแฉกขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางธง สีเหลืองหมายถึงความสามัคคี สีเขียวหมายถึงสันติภาพ ความสงบ และความอุดมสมบูรณ์ของพม่า สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง และความเด็ดขาด ส่วนดาวสีขาวนั้นหมายถึงสหภาพอันมั่นคงเป็นเอกภาพของประเทศยังไงล่ะ
ฮะ
ฮะ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะ
เนซ่าดูโน่นดิ
จอมโจรมายากล
จอมโจรมายากล
<laughs> เฮ้ยไม่เจอกันซะนานเลยนะเด็กๆคราวนี้ฉันขอสมบัตินี่ไปครอบครองเลยละกันนะ bye bye <laughs>
อาจารย์อย่ามาเกะกะกันดิลุงปะโทคอมมาเยเนซ่าอยู่ตรงไหนนะคอมมาบอกมาเร็วทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
กรุณาสวมเข็มขัดนิรภัยเดี๋ยวนี้ เรากำลังจะตกในห้าสี่สาม สอง
ยายช่วยด้วย
ขอให้ลงจากสวยๆนะทริกกี้ วันนี้มันมันอะไรกันเนี่ยเจอทั้งเจ้าทริกกี้แถมยังเจอจอมโจรมายากลโผล่มาป่วนอีกอะ
นั่นน่ะสิแต่ถ้าไม่ได้เจ้าทริกกี้บินมาชนจอมโจรมายากลแล้วก็เราต้องเสียบันทึกข้อมูลนั่นไปแน่ๆเลยอะ
งั้นเราไปแวะพักผ่อนที่ที่มันสบายใจกันก่อนดีไหมตะวัน
เอาสิก็ดีเหมือนกันน่ะที่ไหนเหรอเนซ่า
ตะวันน่ะเคยได้ยินชื่อพระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากองไหมล่ะ
โอ้โห ก็ต้องเคยอยู่แล้วอะสิดังมากเลยนะ
งั้นก็ไปกันเถอะ
ว้าวสวยจังเลยอะ
<laughs> ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะเพราะเนี่ยเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ที่มีอายุเก่าแก่ตั้ง สองพันห้าร้อย ปีเชียวล่ะชาวพม่าเชื่อกันว่าที่เนี่ยใช้บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ถึงแปดเส้นด้วยกันเลยนะ
โอ้โห อืมงั้นก็แสดงว่าคนพม่าต้องมีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากเลยสินะครับเนี่ย
ใช่เลยล่ะประเทศพม่าถึงได้กำหนดให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติยังไงล่ะ
โอ้โหตะวันเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
อืมคนพม่าน่ะนับถือศาสนาพุทธมากตั้ง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะนอกจากนั้นก็ยังนับถือศาสนาอื่นๆอย่างเช่นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและก็ศาสนาฮินดู
โอ้โหเหมือนประเทศไทยเลยนะครับเนี่ย งั้นไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วตะวันขอเข้าไปนมัสการพระมหาธาตุก่อนนะครับเนซ่า
เดี๋ยวก่อนตะวันตะวันถอดถุงเท้ารองเท้าก่อนสิที่เนี่ยมีกฎระเบียบอยู่นะ
โอ้โห ถุงเท้าด้วยเหรอครับเนซ่าและยังมีกฎอื่นๆที่ตะวันต้องระวังเอาไว้อีกไหมครับเนซ่า
อื มีสิ เช่น ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็ยังต้องถอดแว่นดำออกก่อน หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องมีผ้าถุงหรือสรงทับกระโปรงสั้น หรือกางเกงขาสั้นก่อนเข้าด้วยนะ และถ้าสวมถุงน่องมาก็ต้องถอดถุงน่องออกด้วย ไม่ใช่เฉพาะถุงเท้ารองเท้าหรอกนะ แล้วคนที่ใส่สายเดี่ยวเกาะอก หรือว่าเสื้อแขนกุด เขาก็ไม่ให้เข้าเหมือนกันแหละ
โอ้โห เข้มงวดขนาดนี้เลยเหรอครับ งั้นเนซ่าใส่กระโปรงสั้นอย่างเงี้ย ก็ต้องหาสโรงมาใส่ก่อนสินะ ถึงจะเข้าไปได้อะหูยเสียดายจัง งั้นเรานมัสการตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเนซ่า ไปกันเถอะเนซ่า ตะวันน่ะสบายใจขึ้นเยอะแล้วล่ะ
โอเค ที่สุดท้ายแล้วล่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นบันทึกข้อมูลอยู่กับลุงอะรีบส่งมาให้ฉันซะดีๆ
อืมฮะฮึฮะมันทงบันทึกอะไรกันเอ้ยสมบัติต่างหากเล่าแล้วมันก็หลุดมือไปตอนที่แกขับยานมาชนฉันนั่นแหละ
ก็ลุงนั่นแหละดันมาเกะกะทางบินของฉันนี่นาแล้วบันทึกข้อมูลนั่นน่ะก็เป็นของของฉันลุงอย่ามาแย่งมันนะ
เฮ้ยแล้วเด็กอย่างแกเจ้าของล้ำค่าขนาดนั้นไปทำอะไรกันล่ะฮะ
โอ้โห ลุงนี่เพี้ยนจริงๆเลยอ่ะนั่นน่ะมันเครื่องมือบันทึกข้อมูลตั้งหากเล่าของล้ำคงล้ำค่าที่ไหนกัน
เฮ้อฉันไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นอะไรอะนะแต่เมื่อฉันคนนี้อยากได้แล้วก็ต้องได้
ตกลงจะไม่หลีกทางให้ฉันใช่ไหมแต่ลุงขี้ขโมย
อ่าเดี๋ยวก่อนในเมื่อเราทั้งคู่มีจุดประสงค์เดียวกันอย่างนี้ทำไมเราไม่มาร่วมมือกันชิงสมบัตินั่นมาให้ได้ซะก่อนเล่า ว่ายังไงละเจ้าหนู หืม หลังจากนั้นเราค่อยฉกมาเป็นของเราคนเดียว <laughs>
แหมลุงนี่มีไอเดียน่าสนใจไม่เลวนะ มีหลายหัวก็ดีกว่ามีหัวเดียวเป็นไหนๆงั้นก็ตกลงตามนี้ก็ได้ พองานเสร็จ กว่าแกจะรู้ตัวฉันก็หายไปพร้อมกับบันทึกข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ <laughs>
เยี่ยมมากวิเศษไปเลย
แต่คราวหน้าอย่าเข้ามาเกะกะทางฉันอีกนะลุง
เฮ้ยนั่นมันคำพูดของฉันต่างหากเล่า
ตกลงกันได้ก็ดีแล้ว งั้นก็มาช่วยกันดึงฉันขึ้นจากดินสักทีสิ
คอมมี่บอกว่าบันทึกข้อมูลอยู่แถวๆนี้แหละ
ในป่าดงดิบเนี่ยนะเนซ่า
ใช่แล้ว เพราะว่าเป็นบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพของคนพม่าอย่างนั้นละมั้ง
อ๋อ แล้วชาวพม่าเขาทำอาชีพอะไรบ้างงั้นเหรอครับเนซ่า
อาชีพของคนพม่าส่วนใหญ่นั้นเป็นเกษตรกร โดยเฉพาะการเพาะปลูก อย่างเช่น ข้าวเจ้า พืชผัก แล้วก็อ้อย แต่ที่โดดเด่นก็คือ การทำป่าไม้ส่งออกยังไงล่ะ เพราะว่าพม่าน่ะมีป่าไม้เยอะมากเลยล่ะ
อ๋อ งี้นี่เองอะเราถึงต้องเข้ามาถึงในป่ากันน่ะ งั้นเรามาแข่งหาบันทึกข้อมูลกันเถอะเอาไหม
ได้เลย เนซ่าต้องชนะแน่เลยล่ะ
เย้ ตะวันเจอแล้ว เนซ่าแพ้แล้วอ่ะ <laughs>
ว้าเสียดายจัง งั้นเดี๋ยวเนซ่าจะเปิดให้ตะวันดูเองนะ เศรษฐกิจของประเทศพม่ามีเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสตง แม่น้ำทวาย มริด มีการทำเหมืองแร่ในบริเวณภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเพชรและก็หยกในบริเวณเมืองมริด นอกจากนี้ยังมีการทำป่าไม้ส่งออกในบริเวณภาคเหนือ ซึ่งมีวิธีการส่งออกโดยการล่องไม้ลงมาตามแม่น้ำและผ่านออกไปทางตอนใต้ของประเทศนั่นเอง ส่วนอุตสาหกรรมของประเทศนั้น พม่ากำลังพัฒนาอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่กันอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอีกด้วย
ตะวันว่าบันทึกข้อมูลของเนซ่ายังขาดเรื่องสกุลเงินของประเทศพม่าไปอีกอย่างนะครับ
อ๋อใช่ใช่จริงด้วย สกุลเงินของพม่านั้นเรียกว่าจาร์ดขอบใจที่บอกนะตะวัน
ไม่เป็นไรหรอกนะแต่พวกเราอะรีบกลับบ้านกันก่อนจะมืดตื้อๆกว่านี้กันเถอะ
นั่นน่ะสิ ลาก่อนนะประเทศพม่า
ท่องโลก สิบบวกหนึ่ง ASEAN อ่ะถึงสักทีเข้าไปแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะหิวอ่ะ
อืม ตะวันน่ะหาบันทึกข้อมูลเจอก่อนเนซ่า งั้นวันนี้เนซ่าขอทำอาหารให้กินเองนะ
ว้าวงั้นต้องขอชิมกับข้าวฝีมือเนซ่าสักมื้อแล้วอ่ะเฮ้ยรีบไปกันเถอะ
<laughs> ได้เลย